เอาละครับ วันนี้ผมก็ได้มาเดทกับแฟนนะครับ
ถูกป่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ คนข้างหน้าครับ ลูกแก้วนะครับ
ไหนไหนลูกแก้ว เอ้าลูกแก้วลูกแก้วมาด้วยเหรอวะข้างนี่แฟนตากล้องครับ
แฟนตากล้องครับไอ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไปซื้อเสื้อครับ เสื้อพิธีกร
สวีกรมอต้นนะครับ
อยู่ๆก็หาเรื่องออกจากบ้านมาเสียตังค์นะครับ
ก็เพื่อเตรียมพร้อมกับรายการใหม่ของเรานะครับ ซึ่งขอปิดชื่อไว้ก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไปดูเลยดีกว่าไป
ไปไป เอาละฮะเราอยู่ในห้างเลยครับ
แพลตินัมครับ
เรามาทำไมครับ
ผมว่าน่าจะมาซื้อเสื้อผ้านะครับ
เรื่องงบเปล่าครับ
ถามอยู่ได้ที่มากูถามว่าเรามากับใครบ้างครับ
ก็มากับแฟนผมเองครับ
ผมอะครับ
<laughs> ลูกแก้วครับ
ขอดูหน้าลูกแก้วหน่อยครับ ไม่นี่พี่ขอดูลูกแก้วครับ
มีอะไรพูดไหม
รู้สึกยังไงบ้างครับมากับคนหล่อสองคนเนี้ย
พี่ ไม่ถามดีๆเอาเรื่องจริงจังจริงจัง โจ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  ให้กูพูดคนเดียวนะอ่ะเอาไปถือ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ยถ่ายอยู่ก็เรื่อยๆมันจะกออยู่แล้วไงก็คือมันต้องคิดให้ถูก การเรามาทำอะไรครับ โอเคนะนี่เป็นที่ที่ทุกคนไม่เคยเจอครับเซเว่นอีเลเว่นนะผมรถตายตายตายโอ้ยนี่ เกือบจะติดรถไปแล้วเนี่ย เราจะเข้าเซเว่นอีเลเว่นกันนะครับ
นี่ของคุยอะ
ฮะ
เวลากูซื้อของกูซื้ออะไรตรงนี้
หิวเหรอหิวเหรอ
ใช่เหรอ
หิว
หิวหิวหิว
หิว
ลองหาไอ้ลองสอนวิธีการหาของกินดิ
เราหาไม่เป็นเราไป
จะดีป่ะครับ
เราสักชิ้นครับแล้วหยิบกินเลย
ตลกแล้ว
ไปเลย
ไปของกินอยู่ใกล้แล้วนะครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
เอาละครับ ก็ถึงที่นั่งพักแล้วนะฮะ ครับผมเป็นทางเขาสร้างไว้เพื่อนั่งนะฮะ
สุดทางเลยเฮีย
รู้ว่า เอ้ยเอา
ยืนทางสุดทาง
ชิบหาย
มาแล้ว
เผาทำอะไรเลือด เอ้ย มึงเคยไปผับปะแบบผู้หญิงมึงเป็นผู้หญิงดิเต้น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  แล้วผู้ชายจะเดินมา
อะไรอ่ะ มึงเขาคึกว่า มาพี่มา
หาย
เอาซะอร่อยเลย
พออาจารย์สุด
ไอ้กล้อง หยิบเฉย ไม่เกรงใจกูเลยครับ ในฐานะที่ผม มาโดนไล่ออกข้างนอกนะฮะแล้วกระจกนี้แม่งกันเสียง ผมก็จะบ่นอะไรให้พวกเขาฟังนิดนึงนะฮะ คือคิดไงจะซื้อเสื้อพิธีกรวะ แม่งให้งบมา100คนละ100โอ้โห
ผมไม่เห็นด้วยนะเนี่ยมันรา
ซื้อเสื้อแม่งเป็นพัน เงินก็ไม่ค่อยมีน่ะ
หมดไปกับมื้อแรกแล้วเนี่ย
ออกไปมือแรกเอ้ยอย่าดูดิ วายเขา
กูดู
เดี๋ยวมึงนั่นแหละ
อร่อย
คืออ้าวแล้วอยู่ดีก็พาเราออกมาไง คือรู้ว่าคุยแล้วแต่ว่าอยู่ดีเอาเราออกมานะ
ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเลย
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 ไม่ควร
ไม่ควรเลยครับ
แก้วเนี่ย
ลูกแก้วแต่ก็ดีนะได้มาเดทกับลูกแก้วนะ
อันนี้อ้าวไม่ได้มาเดทกับกู
มึงกับใคร
อยู่ดีไง
ก็ผมได้มาเดทกับลูกแก้ว2 ต่อ
หนึ่ง
2 2 ต่อ 1 2 3 4 4นะ2 ต่อ 4มา
อย่างนี้ไม่เรียกเดทอะ
ครับผมก็ครับแค่นี้แหละฝากบอกถึงอาจารย์ออสนะฮะ ว่าน่าจะให้งบเยอะกว่านี้หน่อยครับแล้วผมจะซื้อเสื้อแบบเอาใส่สูทมาเลยสัมภาษณ์ นั่นแหละแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
Finished with my woman 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. All day long I think of things, but nothing seems to
แก้ว จ้าเฟี้ยวอะเฟี้ยวอะ
ไม่เฟี้ยว
อ๋อโอเค
ลาวเนี่ย
ครับ
เอาอันเนี้ย
เราจะถ่ายได้น้อยหน่อยนะเพราะเมื่อกี้พี่ดับเพลิงเขาเดินมาแล้วบอกว่าหยุดถ่ายนะครับ
บอกไม่ให้ถ่ายเนาะ
ครับผม
เป็นพนักงานดับเพลิงไม่
บ้าเหรอชุดมันเหมือนกัน
หรอ
เขาเป็นแบบรปภอะไร
เฮ้ยด้านหลังมันสลักว่าไฟแมนนะ
อ๋อด้านหลัง โอเคแค่นี้เลยกันเดี๋ยวพี่เอามาอีก
เดี๋ยวพี่มา
ไอ้เสื้อในเอาอะไรดีพี่
ไม่เครียดเนาะ
กูคิดกางเกงขาสั้นกระสุนแล้วมึงเอาเสื้อในคืออะไร
หรือความคิดถึงมันฆ่าคนได้
งานก่อนงานก่อน
อะไรนะ
งานก่อนดี
ชุดข้างในเหรอมึงจะไม่ชุดแจ็คสเวโร่นั่นนะ
มึงทำไมหรอ
อ้าวทำไม
ตามแผนของเราคือจะเอาชุดสูทแล้วกางเกงขาสั้นแบบสีแป๊ดๆอ่ะ
ครับ
เอาละฮะเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะครับครับผม
อันนี้ไง
เอาจริงเหรอ
แล้วแต่
แล้วแต่เสื้อในอยากเล่นเจ็บๆอ่ะ
ก็ใช่ไง
แต่ก็ข้างในต้องต่อย
เจ็บก็
เจ็บปะ เจ็บปะ
ร้านที่กูบอก
เจ็บปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ร้านที่กูบอกอะที่เป็นเสื้อวงกลมๆอะ
ฮะ
แล้วนี่เสร็จครับ
งั้นลองไปดูไหม
ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าหนุ่มๆนะคะ จะได้ชุด อยู่ประมาณ 10% ตรงนี้ก็เป็นละแวกของชุดผู้ชายนะคะ
ใส่เสื้อสีนี้ขึ้นใส่พี่ขึ้นไม่ขึ้นเลย
เดินวนหลายรอบมาก ของเยอะมาก
กางเกงเปล่าอาจารย์
พิมพ์แชทกับใครอะ
ผมใส่ไหนก็ไม่ขึ้นแหละมันไม่หล่อ
ขี้ข่าอุ้ย ฮะ ก็ได้อยู่
เดี๋ยวก่อนเรายังไม่พอ
แล้วก็ติดตามเขาต่อไป
Watch me. Watch
ทำได้หรอ
เรามาลุ้นกันสิว่าจะผ่านร้านนี้ไปหรือไม่
ทำแลบลิ้นแล้วก็ดี
I got something that makes me want to shout. I got something that tells me what it's all about. <laughs> I got soul and I'm super bad. I got soul and I'm super bad.
ต่อครับ
อันนี้มี
ครับผม
อย่างมีสองตัวไหมหรือว่าอย่างตัว จะพี่จะเอาเหมือนกันหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนดีกว่า
โอเคเหรอ
แบบไหน
ตลกอะตลกวะ ตลกวะ
ยังไงดีอะ
เอาละฮะ คุณคิดว่าชุดนี้ตลกไหมฮะ คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะฮะ อันหลังนี่
แต่ผมว่ามัน ยังไม่ใช่
มึงยังลืมใหม่เอาละฮะ เราก็ได้สรุปแล้วว่าเราจะเอาเสื้อตัวนี้มั้ง
มั้ง
<laughs> ไว้ก่อนแล้วกัน
น้ำตาจะไหลอ่ะ
อันนี้เป็น แผนก costume เราเป็นคนเลือก
แผนก costume นะ
เอาของตะวันใส่เลย
มาใส่ด้วยกัน ของกูใส่ดีเขาบอกของกูใส่หลัง
โอ้ยเสียว
อ่ะตอนนี้เราก็มีเราให้งบไปคนละ100ใช่ป่ะ
ใช่
ผู้หญิงหมดไปเท่าไหร่90
690
180ค่ะ
180
แว่น 199เสื้อนี้450
450
อันนี้ 90คิดเอาเองแล้วกูตกเลข
90 ของพี่เท่าไหร่พี่
รวมแล้ว750ครับที่เหลือต้องเอาไปคืนพ่อ
เหรอ
เรารู้สึกไงกันบ้างที่มาเดินอย่างนี้
ก็เหมือนคนตาบอดครับ
ปรากฏว่าเสื้อผู้ชายที่หาชุดยากกว่าผู้หญิง
คือต้องถามว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มาเดทครั้งนี้ต้องถามงี้เอาใหม่
เราเดทกัน
ออกตัวแรงมากอ่ะ
เอาไง
ก็เดี๋ยวติดตามผลงานแล้วกันนะวันนี้ก็มาเลือกชุดละดูดิชุดผู้ชายแม่งโคตรบ้านนอกอ่ะดูดิ
มันนอกปะล่ะ
เดี๋ยวดูเอา
ใครเลือกใครเลือก
ใครเลือกวะใครเลือก
ใครเลือก
จะไม่บอกว่าใครเลือก
ใครเลือกไม่บอกเลยนะคะว่าใคร
จะไม่บอกว่าใครเลือก
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่บอก นั่นแหละไปไปไปกลับกลับกลับ
อาจารย์
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปเราจอดรถชั้นไหนจำไม่ได้
อ้าว แล้วกลับไงอ่ะ
ไอ G3 ค่ะ G3
G3 เหรอ
G3 อะไรไม่รู้อ่ะผมมองไม่เห็น
มีป่ะมี G3 ป่ะ มี G3 ป่ะ
G3 ดูดิดู
มีแต่บีค่ะน้อง
โอเค B3
งาม
ต้อง B3
งามละ
ลุ้นกันว่าจะถูกหรือ
สรุปเราก็คงจะไม่ได้กลับบ้านกันนะครับจบกันที่นี่
เดี๋ยวเราต้องดูไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆใช่หรือเปล่า
ติดตามตอนต่อไป
เนี่ยขาดต่อเลยครับต่อเลย
ต่อ
มึง ไม่มืออาชีพเลยมึงตัวอย่างแล้วเหรอ แล้วมึงพูดอะไรมันก็ นะ
อ่ะ ไปไหนอ่ะไปทางนู้นนะ สะพานชัวร์ป่ะ
ฮะ ชัวร์ครับผมมั่นใจ 100%
ว่า
ว่าหลง เฮ้ยลูกแก้วลงเหรอมาเดี๋ยวพาไป
อาจารย์
ใช่
ดูข้างหน้าดิบุกเปล่า ไปดูข้างหน้าดิบุกเปล่า
ขอทิ้งขยะ เอาไป นี่นะเป็นเหตุการณ์ชนนะครับทะเบียนยุบนี่มองดีๆ
นับว่าเป็นการชนที่รุนแรงมาก
เชื่อดิงวดหน้าออก93
งวดหน้าออก93
อ่ะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรบอกหน่อยครับ
อ๋อ ว่าพอดีรถมันไหลมา รถเมล์ไหลมา
ไม่ได้คันเล็กๆนะ
ปึ้ง ปึ้งปึ้งอะไรครับถามดิ
อะไรครับ
คิดไม่ออกแล้วมึงแม่งช้าไง
แล้วอะไรล่ะ
ไปแยกย้าย
ไป เอาละฮะ
โดนรถชน
ก็เหตุการณ์ที่น่าตะลึงกึงก็เกิดขึ้นนะฮะ
ตะลึง เฉยๆพอละ
คือรถถูกชน
ใช่รถ
โดย
โดยทะเบียนรถเมล์คันใหญ่129878เดี๋ยวผมลงไปเต้นให้ดู
ไป
ไปเลยไป
ไป
ไอ้เขาเครียดกันอยู่เหรอไอ้มึงจะเต้นเหรอไม่ใช่เรื่องวะ
เอาเหรอ
คือมึงคิดอยู่วะ ไปหนีก็ได้ เอาละฮะก็เคลียร์ปัญหากันอยู่ดูป้าก็น่าเครียดเลย
ถ่ายพี่ออนหน่อย
เอามาถ่ายหน้าอาจารย์เลย
โอ้โห
อาจารย์ออนนี่
ถ่ายหน้าคนนี้ไว้
โอ้โห
หน้าคนนี้ไว้คืออยากเดิน
โอ้โห
รู้ได้ไง
คือต้องบอกว่ามันอันตรายครับมัน
คือ ผมว่าถ้าเกิดชนอีกครั้งหนึ่งศพหน้าไม่สวยนะ
Shoreline.